ดีครับ วันนี้เราก็จะมาเอาชีวิตรอดกับ Minecraft pe นะครับ ศูนย์จุดสิบจุดศูนย์ นะครับ ครับ เริ่มสร้างโลกกันเลยครับ ใส่ชื่อโลกนะครับ ผมจะใส่เป็นเกมแล้วกันนะ แค่นี้แหละครับ เข้าไปเลยครับ เออ ป่านี้ช่างอุดมสมบูรณ์ เอาละ ตอนนี้ผมได้เข้ามาในโลก โลกนี้ครับ ซึ่งน่าจะดีนะ เริ่มแรกนะครับ ผมก็จะตัดไม้ ทำลายป่านะ ทุย ตัดไม้ไม่ทำลายป่าเว้ย ของในเกมไม่เป็นไรหรอก นะครับบางคนอาจจะสงสัยนะฮะ ทำไมผมไม่ทำ เอาเป็นที่อะไร ทำไมผมไม่ทำคลิปต่อจากไอ้คลิปที่แล้วนะครับ ที่ผม ที่ผมอะไรวะ ที่ผมบอกอะไร เอาชีวิตรอดอะ ผมเลยมาสร้างโลกใหม่ เป็นเพราะว่า อ้าว อ้าว เพราะว่าผมคิดว่า เป็นเพราะว่าผมไม่มั่นใจในคลิปนั้นอะ เออ ในคลิปแรกไง ผมเลยทำใหม่แม่งเบลอนะฮะ ครับ เนี่ย เป็นอะไร ธรรมดาครับ เวอร์ชันทดลอง ก็อยากให้ตัวเต็มมันมาจริงๆเลยเนี่ยเอาต้นไม้เราจะไปทำบ้านกันนะฮะ บ้านที่แสนจะ จะ จะ จะอะไรดีวะ คิดว่าเป็นรู้แล้วกัน เออ แล้วแต่วิจารณญาณ แล้วแต่วิญญาณในการรับชมนะครับ ว่ามันจะรู้หรือเปล่า ดูเดี๋ยวดูเกิดอะไรขึ้นมา ทำไมเคาะไม่ติดเนี่ย เฮ้ย แน่อ่าชิบหายแล้วกู ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทำไมกระโดดไม่ได้วะ ไม่เป็นไร อ๋อผิดที่ผิดที่เดี๋ยวเข้ามาเออ ต้องร่วงลงมาให้ได้ อืมเรียบร้อยนะเออ ผมก็จะตัดต้นไม้ต่อไปนะ ครับ เยี่ยมเลย ต้นไม้สีดำนี่มันช่างดีจริงๆ อย่างชอบอะไม่รู้เป็นไรต้นไม้สี มันสวยนะ ทำไม่นี่เดี๋ยว ไม่มีเสียงเกมวะ พอละพอละเยอะละเยอะละโอเค สิบสี่เชร้อย แป๊บหนึ่งนะครับ เสียงเสียงว่าแล้วไง ต่อเลยนะครับ เหี้ยเอ้ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ลืมไปเลยว่ากูจะทำอะไร ขวานนะครับ มีอะไรไหมอ่ะ ทิ้งของคราฟไว้นั่นเหรอครับแล้วค่อยเอาทีหลังก็ได้นะ เออ ผมว่าเดี๋ยวผมจะต้องไปสร้างบ้านแหละจะขับอะไรเนี่ย เดี๋ยวมืดกันพอดีสร้างบ้านแม่งตรงนี้เลย แต่เดี๋ยวก่อน ตัดต้นไม้ได้เยอะที่สุดเฟ้ย แน่ เป็นบั๊กครับ อืมใช่สิ บั๊กใช่ใช่ แหละว่าเลย นี่ก็แล้วกัน เก็บสิ โอเคนะครับ ผมว่ามีพอแล้วแหละต้นไม้อะ นั่นแหละ ทีแรกผมคิดว่าจะสร้างบ้านตรงนี้แล้วแหละ ผมมองไปเห็นทะเลทรายตรงเนี้ย แล้วก็เลยลองไปดูว่าที่นั่นมันจะน่าสร้างบ้านหรือเปล่า เฮ้ย เป็นที่อะไรเดินสิ เจอแล้วนะ เออ ร่วงอีก อ๋อ นี่มันเป็น หาทำเลสร้างบ้านดีกว่า นี่ไง นี่ไง เออ ฟักทองเว้ย อ้าว แหลก แหลกเลย รอ รอ รอแป๊บ เรียบหายแล้ว หรือเปล่าวะ นี่วิธีลงนะ แน่ แผนครับแผน แผนสูงซะจริง แน่ นี่ ร้อย แม่ดี ก้อนนั้นเนี่ย ไอ้ฟักทองเนี่ย ไปไหนแล้ว ลองลงทางนี้ สัตว์ อยู่ไหนวะเนี่ย นี่นี่ เออ เจอแล้ว เจอแล้ว นี่ฟักทองเว้ย ดี เก็บแม่งเบย แรกคิดว่าจะสร้างบ้านแล้วเนี่ย เห็นฟักทองก่อน ผมเลยแม่งไม่สร้างบ้านเลย เก็บฟักทองก่อน อันสุดท้ายแล้ว สร้างบ้านเนี่ย ตรงนี้แม่ง อืม ในที่สูงไป ไม่ดี ไม่ดี เดินที่ท่าน เออ เดิน ตรงนี้นะนี่ ข้างบ่อน้ำบาดาบัส เออ แม่ง ทำไมแม่งช่าง ช่างเป็นเอ็กเอ็กเอ็ก อ่า ต่อไป ต่อไป อีก โอเคนะ ไปได้ละ มืดแล้วด้วย ชิบหายแล้วกู เดินสิ คีปงเยอะอีกอะ ชิบหายเลย นี่ คิดว่าเราจะอีเดิน เดิน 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 ไม่นานแล้วไปเร็ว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  อ่าชิบหายแล้ว เลี้ยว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 ขวาเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายนิด เออเออ มืดแล้วเอ๊ะทำไม creeper ไม่มีแป๊บหนึ่งนะครับ เปิดแล้วนี่ ทำไมมันมืดจังวะ ก็คิดว่าจะสร้างบ้านที่กากๆนี้แล้วกัน เรียกว่าบ้านเลย ไปสิเป้ยไปเออ แม่ เดี๋ยวคืนหรือ เยี่ยมเลยไปเออ อะไรวะเนี่ยมองไม่เห็นเลยเนี่ยโอ้ทำอะไรลงไป ได้ หนักกว่าเดิมอีก หนักกว่าเดิม ได้ได้ได้อยู่ นี่ไงแล้ว เอาอะไรก็ไม่รู้น่ะ ตัว เฮ้ยสวยละ เป็นยังไงเนี่ย นี่แม่งเลย อะไรวะ ประตูหนึ่งอันแล้วกัน แล้วเราก็จะจบ เออ โอเคนะครับ สำหรับการเอาชีวิตรอดนะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้ต่อใน part ต่อไปแล้วกันนะครับส่วนใครที่คิดว่าชอบก็ช่วยกดติดตามรับชมไว้ด้วยก็ดีนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ